ถ้าเป็นแต่ก่อนฝึกอย่างนั้นนะฝึกหมดเลยนะ เป็นนี่ไหม ฝึกให้มันทำอย่างนั้นว่า
ยกขาเหรอ
ยกขึ้นสองทีละขา
ไอ้ได้มันทำได้ใช่ไหม
ได้ไต่เชือกก็ได้ไอ้นี่ไต่ล่างก็ได้
สวัสดีนะคะ
จริง
พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ชิวๆ
แต่ตอนนี้ไม่วาง
บรรยากาศชิวๆกับน้องอันดานะคะ
แต่เต็มเลยนะ
ยืนกินหญ้าอร่อยมากดูอะ
เราไม่ได้อยู่ในสายงานนะ
วันที่อันดาน่ารักนะคะ
นี่ไงที่ตุ๊ก
วันที่น่ารักไม่รู้วันที่น่ารักหรือวันที่ดื้อนะคะ
ไปเก็บอย่างเดียว ไม่เจ็บเจ็บ
หนูก็ควานเดินผ่าน
ครับ ปกติทำยังไงนะ วันนี้ ดูรถน้ำมาสองคู่แล้ว สองคู่ รถเยอะรถนิดเดียว โอ้ยน่าคอยซื้อมาเป็นไหนเขาเต่า บอกมันเน่าอ่ะ มันแก่แล้ว
เออส่งไปแล้ว
ฮะ
โทรไปแล้ว
ไปห้องไปต้องไป เมื่อวานคนมาเห็นดิแม่ดอกยังไงเลยไหม แต่ขามันกินขาอยู่วะเนาะ รถไปหาคันที่ช่วยคัน ตามตัวมันดีจริงอ่ะ
คงจะอร่อยนะคะ อันดาตัวโตมากเลย วันนี้ดูแก้มปุลุปุลุปุลุ
เออเนี่ย คันมันที่ห้องเลย น้ำมันแป้ง คันบน มาได้ ที่สุด ที่สุดก็ว่า นี่อันใหม่นะทำไมเรา ว่าทองหายไปแล้วเราทอง ทอง
ทำความสะอาดให้ก็จะโยนหญ้าให้นะคะ เป็นช่วงๆนะคะ เป็นจังหวะเป็นเวลา
ทำไมได้ แต่ยังไม่ทราบ แต่ยังไม่ทราบ เอาก่อนเลยเอาลงเข้าไปแล้วก่อน อะไร
กินน่าอร่อยมากเลยอันดาเออหิวข้าวเลยแม่ควางก็หิวข้าวนะคะ เห็นอันดากิน
ดูเล่น น้องตัวไม่ไข่ ไม่มีอ่ะ บ้านใช้แต่ไมโครใส่หม้อ
ดู
ฮัลโหลครับ เมื่อกี้อันดามาถามหา ครับผม ยำเลยครับ แล้วเขาให้เอาแมวเอาไปให้วัน เดี๋ยวว่า น่าจะ ได้ เดี๋ยว ช่วงเย็นๆเขาเปิดไหม เปิดถึงเท่าไหร่นะ4 โมง
ดมอะไรอีก <laughs> จะเอาอะไรดมแล้ว
ไปยัง ไปนอนเลย ไปนอนเลย
ไม่เข้าใจนะคะว่าอันดาทำอะไรตลอดเลยนะคะทำทุกวัน เป็นเพราะความรักหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่รู้นะคะเพราะว่า ถ้ามานั่งอยู่ก็คือดึงมือไปตลอดนะคะพาไปไม่รู้พาไปไหน
กอดกอด
อ๋อกอด อ๋อพาไปกอด นั่นแหละค่ะเขาพ่อควานมายืนไม่ได้นะคะอันดาจะจับมือแล้วก็เอาหนี
เนี่ย
เห็นไหม
เอาไป เดี๋ยวรอด
ไม่รู้เขาจะทำอะไร ก็รอดูตลอดนะคะไม่รู้ทำอะไร ก็จะจับไปจากฝั่งนู้นแล้วก็เดินมานี่นะคะ สงสัยเป็นเพราะความรักนะคะ ความรักความผูกพันเนาะของอันดากับพ่อควาน กินหญ้าต่อได้ออกได้กอดแล้วกินหญ้าได้นะคะ เฉยเลย พ่อควานมากอดได้นิดนึง อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
9772
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับก่อนเร็ว
อันนะครับเร็ว
ครับก่อน
ดัง ครับไปดังแมวครับดี ครับ โอ้ยยังไง
เดี๋ยวกินอยู่ครับก่อน
ครับด้วยแม่นะครับ ดี ดัง นะ โอ้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะให้ครับไม่ได้ให้
ครับดี
ยิ้มหวานโอ้ยมาจุ๊บทำไม
แมวครับดีพ่อจูครับดัง แมวดัง ครับ ดังแมวครับดีแม่อันดา
จุ๊บ <laughs>
ดังดังดังครับดัง เร็วเร็ว ดัง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำไม่ได้